สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกับช่อง แค่เล Channel เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เราจะมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่างไรให้น้ำใสไม่ขุ่น เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ มาค่ะลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็นำน้ำร้อนๆมาลวกกระดูกของเราได้เลยค่ะ กระดูกที่เราเอาทำน้ำซุปเนาะเตรียมไว้ทำน้ำซุป การลวกก่อนแบบนี้จะทำให้น้ำซุปของเราใส เราจะลวกเอาคราบเลือดของเขาออกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะน้ำร้อนที่เราลวกดูก็รู้เลยนะคะว่าน้ำเนี่ยมีความขุ่นมากๆ อันนี้แหละค่ะเป็นเคล็ดลับเลยนะคะ เราจะใช้เวลาลวกสักประมาณเอ่อพลิกกลับบ้านนะคะ กลับไปกลับมา สามถึงสี่ นาทีก็เรียบร้อย ไม่ต้องให้หมูของเราสุกจัดนะคะ เมื่อเราลวกเสร็จค่ะ เรียบร้อยเราก็นำกระดูกหมูมาใส่หม้อเตรียมทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราได้เลยค่ะ กระดูกอันนี้เป็นกระดูกน้ำซุป เมื่อวานเนี่ยแค่เลยไปห้างมานะคะแล้วไปเจอกระดูกทำน้ำซุปนะคะสวยๆก็เลยซื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสนะคะ ซื้อมาแบบเป็นชุดๆเลยนะคะ เขาจะจัดมาให้เรียบร้อยเลยจ้า จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลกรวดลงไป ใส่น้ำตาลกรวดจะทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยมีความกลมกล่อม แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าเนี่ยตามชอบได้เลยแค่เลยชอบแค่เลยก็ใส่เยอะ เพราะหัวไชเท้าจะทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรามีความหวานค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปให้ท่วมได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาตั้งไฟ ไฟที่ใช้ก็ให้ใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือรสดีนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวจ้า ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเดือดได้เลยค่ะ หาฝาหม้อมาปิดไว้ เดี๋ยวเราจะเปิดดูเขาอีกรอบตอนที่เขาเดือดนะคะ ระหว่างนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องนะคะ ที่เราจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นพวกหมูค่ะ แค่เลยหั่นหมูสดไว้นะคะ และในส่วนของลูกชิ้นนะคะ พวกผักต่างๆ เครื่องอย่างอื่น แล้วก็พวกเครื่องปรุงเนี่ย เราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เขาเริ่มเดือด เดี๋ยวเรามาช้อนฟองอากาศออกกันนะคะ ฟองอากาศนี่แหละค่ะ ค่อยๆช้อนจ้า จะทำให้น้ำซุปของเรามีความใส อันนี้คือเครื่องที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้น้ำซุปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกลงได้เลยค่ะ ก็ลองชิมรสชาติขาดเหลือก็ปรับเพิ่มได้นะคะ มาจ้าเดี๋ยวเรามาลวกเส้นทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกันนะคะ ลวกไม่นานค่ะ ถ้าลวกนานเดี๋ยวมันจะเละเนาะนี่ลวกใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกบ่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หาเมนูที่กินร้อนๆซดน้ำร้อนๆเนี่ยมากินมาซดน้ำให้โล่งคอ ทำหม้อหนึ่งเนี่ยกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ที่บ้านอยู่กันครอบครัวใหญ่นะคะ ก็ทำไว้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ หมูเนี่ยเราใช้เป็นหมูสดไม่ต้องหมักนะคะ หรือใครจะใช้เป็นหมูหมักได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ ตักน้ำซุปใส่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราได้เลยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ในส่วนของพวกเนื้อหรือว่า option เสริมต่างๆเนี่ยตามชอบได้เลยนะคะ นี่ใส่กระเทียมเจียวเพิ่มความหอมลงไปค่ะ ปรุงรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นน้ำส้ม น้ำตาลนะคะ ได้ตามชอบเลยจ้า สดน้ำร้อนๆกับอากาศเย็นๆแบบนี้โล่งคอเลยทีเดียวค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้เลยค่ะ น้ำซุปใสๆสมกับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมากเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ